สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องคุณยายเล่าเรื่องยังอยู่กับต้นไม้นะคะ ยังอยู่กับสวน วันนี้มาเที่ยวสวนอีกเหมือนเดิมค่ะ เป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่ใกล้ๆกับสวนของแม่หนูพ่อจิมมี่ทีชาแนลนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ เราก็เลยมาเยี่ยมชมสวนอีกสวนหนึ่ง นี่สวนนี้เขาปลูกพุทราด้วยค่ะทุกคน พุทรากำลังลูกเล็กๆ สวนนี้ก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันค่ะทุกคน ก็คือปลอดจากสารเคมี ใช้ระบบการดูแลแบบด้วยตัวเองก็คือดายหญ้าด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้สารสกัดสะเดาในการฉีดพ่นไล่ ไม่ได้กำจัดแมลงนะคะทุกคน แต่เป็นการไล่แมลงออกจากต้นพุทราเขาบอกว่านี่เป็นพุทราสามรสนะคะ ไม่รู้จริงหรือไม่ เพราะว่ายังไม่แก่แล้วก็ยังไม่แก่จัดยังทานไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็น่าจะเป็นจริงเนาะเขาบอกว่าต้นนี้ทำเงินตั้งหลายตังค์นะคะทุกคน โอ้โห ต้นใหญ่มากๆเลย ดู มีกิ่งหนึ่งที่เจ้าของเขาบอกว่าอยากตัดลงเหมือนกัน แต่ว่ายังตัดลงไม่ได้ เพราะว่าลูกเต็มเลยนะคะ ดกมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นพุทราสามรส เป็นพุทราสามรสที่ต้นใหญ่มาก โอ้ลูกเต็มค่ะทุกคน เขาบอกว่าต้นนี้สามารถทำเงินให้เขาได้ก็ประมาณหนึ่งนะคะ ถ้าประมาณหนึ่งของเขาก็น่าจะเยอะอยู่เนาะสำหรับยาย ยายก็เห็นแล้วก็โอ้โหมีใจอยากที่จะปลูกพุทราขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคนโอ้อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลย เขาบอกว่าไม่มีความยากจนในหมู่คนขยันก็ท่าจะจริงนะคะทุกคน ถ้าเราขยันทำยังไงก็ไม่จน ถ้าเราขยันทำยังไงก็มีกินเนาะ มีกินในครอบครัวของตัวเอง เหลือใช้ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนบ้าน แล้วถ้ามันเยอะเกินไป ก็สามารถนำไปขายทำเงินให้กับครอบครัวของตัวเองได้นะคะ ค่าแฟบค่าสบู่ค่ายาสีฟัน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอะไรต่างๆ เพราะเราเป็นคนมีค่าเนาะค่ะทุกคนสำหรับวันนี้มาเที่ยวสวนดูสีเขียวๆของพุทรานะคะ ก็ให้อยากนึกอยากกลับบ้าน ไปซื้อพุทรามาปลูกที่บ้าน อันนี้ก็น่าจะพูดไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าคงจะทำไม่ได้เหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านขยันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ยายเล่าเรื่องก็ขอจบการนำเสนอพุทราอินทรีย์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า